นั้นใช่ไหม
เขาไปจอดเลยใช่ปะ
เบนเห็นพี่เต้ป่ะ เรากล่าวว่าเบนเห็นพี่ เออ ไม่แต่จริง
ไปซ้อมที่โล่งๆเองเลย
บ้า เออเห็น ก็เห็น
ก็ส่วนใหญ่เขามาเย็นๆกัน
ใช่ตอนเขาทำประเด็น
สรุปข้ามไปฝั่งโน้นต่อ
นิดหน่อยก็เอานะ
อืม
แล้วกินข้าวยังอะลูก
ยัง โหเนี่ยเดี๋ยวก็อิ่ม
มีผลไม้ด้วย
ถามน้องกินน้ำอะไรอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
เอาน้ำอะไรไหม
เดี๋ยวซื้อน้ำให้น้องอ่ะ
น้ำอะไรลูก
เดี๋ยวไปดูว่าห้องไหน
น้ำเปล่าก็ได้เนาะ มันจะดีเราไม่ซื้อเป็นแพ็คมาเมื่อกี้ไม่งั้นหิ้วข้ามฝั่งแน่เลย
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครว่างเลย
เบนหาพี่เบนว่าป้าเอาที่นั่นเบนจะลำบาก
เบนมีรถ
ไม่มีรถ
อืม
ไม่มีรถ ให้ตอนเลิก
ให้ตอนเลิก
ให้ตอน
น่ารัก
กล้องหนูมันช้าไง
เสียวไส้มากเลยอ่ะ
ไม่เสียวสิ
อีอันเนี้ยก็มันต้องเปลี่ยนเมนก่อน
หนึ่งหนูนี่แต่งตัวหน้าถ่าย
ไฟมาก
เอาไหม
ขอบคุณครับ
อยากได้รูปแบบ
ร้อนหน่อย
เท่ว่ะ เอาเลย
มันบอกให้เปลี่ยนเมนก่อนอ่ะ
ก็ให้น้องยืนเลย
อยากได้รูปแบบเท่ๆ ได้
ให้น้อง
ได้คือกระเป๋า
พูดกับน้อง
ไม่หรอกเห็นใส่เสื้อเชิ้ตไงก็เลยโอเค
มันมืดๆนะ แสงมาใช่ปะ
แล้วขอสายตาเลยขอสายตา เหมือนหลับตาด้วย เกินจะเกิน
เอาไม่เอา
ได้ละ
อันนี้ไม่ต้องล็อกใช่ป่ะ
ก้มๆนิดนึงก้มๆนิดนึงเออก้มๆนิดนึง เฮ้ย แหมไอการแต่งตัวมาอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
พี่
เอาใส่เสื้อยืดมาเก็บกล้องเลย
พี่เต้ก็ น้อง
แหมพี่อยู่อีกพี่อยู่
น้องก็เคิมตลอด
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมาเขินอะไร
ให้เบนซ์ซ้อมแบบพี่นัทเหรอ
โอ้ยไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนั้นไม่เอา
เต้ก็จะให้เบนซ์ซ้อมเป็นแบบพี่นัทอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะดี แผกแผกแผก เราริวอ่ะ เบนแล้วริวมายังเนี่ย
ติดต่อไม่ได้
อ้าวติดต่อไม่ได้
ก็จะให้เต้ไปรับไง
เดี๋ยว อ้าวไม่ถ่าย
เห็นแม่หมดกัน
ไม่ถ่ายแล้วจ้า เก็บกล้องแล้วจ้า
น้องกลัวเลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวมัวไหม
พี่เต้น้องกลัวเลย
5 ปีไม่เจ็บ
เออ 4-5 ปีแล้วทำเหมือน2 วันแรก รอไปซ้อม
เออ
เขาเปิดให้ยังอ่ะซ้อมมาห้องอ่ะ
เขาก็ส่งข่าวมา ไม่รู้ จะไม่หรือมาแล้ว ไม่ใช่
มา
นู่นเหรอไม่ใช่เอ๊ะ
ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาดูป่ะ
ไม่ใช่
เดินในนั้นน่ะ
เฮ้ยใช่ใช่ นี่ไง
ใช่ป่ะ
นี่ไง
เดินในนั้นก็ต้องมาใช่ป่ะ
ไหน นี่ไง
นั่นไง
ใช่ไหม
ริวมาแล้วเร็ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเดินเหมือนแบบ
มาแล้ว
เอ
ใช่
น้องก้อยเดี๋ยวมาเทฝั่ง
ใช่ ไม่ใช่มันไม่ได้เดินแบบนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ขอไป
ไม่
ฝรั่งฝรั่งไม่ใช่ริว
ไม่ใช่จ้ะเบน
เฮ้ยแต่เหมือนเนี่ยคือมันชอบใส่เสื้อแบบ
ไม่ใช่
ฝรั่งแขกโคตรเหมือนเลยอ่ะแต่ไม่ใช่
ใช่ ฮะ
อันนี้ตึกอะไรเอาบอกน้องก้อย
ขาย
อยู่ ไม่อยู่นี่ ใช่เดินนี่ รู้จักนั่นแหละไหม
อะไรอ่ะ
ก้อยกำลังมา
เดินตรงไปเรื่อยเลยเดินตรงไปเรื่อยเดินตรงไปเรื่อยเดินตรงไปเรื่อย โอเคโอเครีบมา
ใครอ่ะ
ก้อย
ก้อยไหม
ก็ถึงบอกว่ามีแอคขับไปเจอ
ไว้ งานเหรอ
โอ้น่ารักขนาดนี้ใครก็ต้องอยากเจอเนาะ
คิดถึงอ่ะ ไม่ได้เจอเท่าไหร่แล้วเออ
ไม่เจอมา 3 ปีแล้ว
นานเลย
ถึงว่ามาคนแรก
มัวแต่ไปหามาเจอได้ไง
อุ้ย
เอ้พี่แมว
อุ้ย อุ้ย
ถ้ามีงานหมดกันก็เลือกเบรก
นี่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่
เอาถ่ายรูปคู่หน่อยสิเอาถ่ายรูปคู่หน่อยสิ
ลมแล้วนะเต้
เป็นลมเดี๋ยวรอก้อยมา
นี่ไงน้อง
ยังก้อยยังอยู่นู่นเลย ยังอยู่อะไรแมนอยู่เลย
เอาเหรอ
โอ้ยเหงื่อเราไม่เห็นไหลเลย
ย้อนแสง
กำลังเดินมาอยู่เหรอ
เดี๋ยวบิวก้อย
ไหน
คนเก่งในเป็นโปรเราก่อน ต้องถ่ายอย่างนั้น ติดต่อได้ติดต่อได้ค่ะ คือเขาไม่ใช่ว่าได้ซ้อม2 ชั่วโมงเจ็ด ไม่แต่จริงๆมาเปิด ชอบเปิด เขาให้ เอาแบบนี้ไม่ได้
แล้วห้องซ้อมเขาเปิดให้เบนได้ยัง ห้องซ้อมเขาเปิดให้เบนได้ยังอะครับ
เขากับปกติเขาจะเปิดบ่าย
แต่เมื่อกี้เขาปิดไฟอยู่ไงเดินมาเมื่อกี้
เขาเปิดบ่ายโมงเขาของเขาแล้วนะเขารีบมาเปิดให้ก่อน
อ๋อนี่อีก15 นาที
อ๋อแล้วเล็กไม่มีคนจองเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วห้องมันจะเปิดบ่ายโมง
เขาเปิดบ่ายโมงน้องก็ซ้อมถึงบ่ายสามได้สิ
ใช่แต่ไม่มีคนจอง ก็เป็นถึงจองได้
ไม่ก็เบนต้องไปหาครูเป๊ป
ตลอดไป ดีที่ยังได้สองที่
เบนจะเอาข้าวไปขายงานช่อง3
แบบ
นู้น
เหรอ
ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ไง
พี่เป๊ปบอกเบนจะเอาข้าวไปขายงานช่อง3
เมื่อ
ที่งาน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ตลาดนัดดาราน่าจะต้นเดือน
แจ้งล่วงหน้านะน้องเบ้นแจ้งล่วงหน้า
วันที่ก่อนว่าได้วัน
ฟังเลยเนี่ยเอาใหม่ถามใหม่ เขาพูดกันจบละ
ต้นเดือนไปตลาดนัดดารา
เมื่อไหร่จ๊ะ
ต้นเดือน
ไม่ใช่วันที่อ่ะจะได้ล็อกไว้ก่อน
เบนบอกว่าเดี๋ยวดูคิวก่อน
เมษาเนี่ยวุ่นวาย
วันที่น้องมาร์คมีงาน
ไม่ใช่น้องมาร์คมีงานก็ต้องไปน้องเบน
มีวันที่ 4 5 เมษามี2 วัน
ไม่รู้เหรอ
มาร์คเด็กใหม่เขา
เดี๋ยวบอกลูกไป
พี่เต้มี4 กับ 5 เมษา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
แต่เบนไม่ต้องกลัวหรอกเขาบอกว่ามาว่าเบนเป็นหนึ่งเพราะเด็กใหม่เขามีเป็น20-30
พฤหัสกับศุกร์
คนโอ้โห
แต่ว่า20ก็ไม่เท่าหนึ่งเดียวไง
เอาไม่ใช่
เอ้ย
จำหน้าได้หมด
ประมาไม่ทันได้หรอ
ตามยาย่านี่ก็เลิกพูดแล้ว
ไม่ทันได้หรอ
ตาม
หิวไหมอ่ะน้องไปกินอะไร
ให้น้องกิน
เออใช่
ก่อนไหม
ซาลาเปา
ทำไมเบนไม่กินอะไรก่อนล่ะลูก
อ๋อเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปแม่คุณแมว
4 กับ5เหรอครับ
อ๋อจะร้องเพลงกินไม่ได้หรอก
คุณแมว ถ่ายรูปน้องเขาถ่ายรูปน้อง
พี่เบนตลาดนัด4 กับ5 เมษา
เขาถ่ายรูปน้องฝั่งนู้นอ่ะเขาไปแล้วเขาถ่ายรูปน้อง
ไปวันไหน
ยังไม่ได้กล้องก้อย
เดี๋ยวผักไม่มีรูปลงนะเบนนะ
พี่ขอสองกล้องสอง
มุมมองมุมมองมันต่างกัน
เมตรสองเมตร
เดี๋ยวบ้านไม่มีรูปลง
เบน
จะได้โฆษณาว่าคน
นะ
ต้องบิวก้อย
ต้องมา
มันช่วย
วันเกิดไงวันเกิดเราก็เซ็กซี่อ่ะบอกเซ็กซี่อ่ะเราก็ต้อง
วันเกิดไงน้องเบนเซ็กซี่อ่ะ
อาจจะเก็บไปวันเกิดเหรอไม่ได้ ไม่จะได้แบบว่าไปเขาได้แบบว่าโฆษณานิด
นิดนึง
เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะวันเกิดอ่ะ
นึง
วันเกิดมีอะไรมาขายเปล่า
เดี๋ยวไม่มีคนมาวันเกิด
ต้องเซ็กซี่หน่อย
งั้นนี่ก็เปิดมาเม็ดนึงเพื่อให้แบบเอ้ยเดี๋ยววันเกิด
เอ อ
เลย เต็มเลยอ่ะถ้างั้นน่ะ
เปิดเม็ดหนึ่งเดี๋ยวเราขอเลือกนะเม็ดไหน
เต็มเลย พี่เต้น่ากลัว
แฟนคลับ
วันหนึ่งเปิดเม็ดหนึ่งเลือกแล้วเม็ดหนึ่ง
แฟนคลับเบนน่ากลัวไหมเนี่ย น่ากลัวมาก
น่ากลัวไปบางคน
น่ากลัวคนเดียว
จะขอน้องจะไปลงค่ะชวนมาคอนคู่หน่อยนะจะมี
เออเออเออได้ได้ได้คิดอืม
ได้นะ อย่าให้น้องเขาลืม
น้องเบนนั่งได้นะคะ จะได้เปลี่ยน
นี่ ดีจังเลยอ่ะ
พี่เต้บอกกดอีกยิ่งดี
โพสท่าด้วยอ่ะ นี่เรายอมนั่งยองเลยเนี่ย ก็เธอเลยนะนี่ โอเค
เอาความจริง
เดี๋ยวไม่ได้มุมที่ต้องการ
เฮ้ยพี่อยู่ข้างหน้าไหล่ติดนะ
ก็บังนิดนึง
ไม่เป็นไรเขาดูว่ามีดารามายืนดูด้วย
ถ่ายไหมครับ
ถ่ายได้นะคะถ่ายได้
อะไรฮะอะไรฮะเข้าไปเซลฟี่นะฮะ
ไม่เป็นไร ก็จะถ่าย
เธอ วันไหน เราวันไหน เราวันไหน ก็วันนี้วัน นี่ มาไม่เบา
สี่รูปสองชุดคุณอะไรคุณกระเจี๊ยบเขาทำอ่ะ
โอ้เยอะไป
ไม่ก็เป็นอัลบั้มเลยแบบว่าให้เข้าไป ดูอ่ะ
แต่ว่า
ไม่
สี่รูปสองชุด
อาจจะลงหลายรูปวันนี้ อาจจะลงหลายรูป
เพราะมาคนแรก
เปล่าเพราะว่ารูปน่าสนใจ ไม่อะเราแบบ
เก็บไว้ที่คนเดียวมีป่ะพี่เต้ปีไหนนะที่เก็บไปดูคนเดียวอะ
เราไม่ใช่เธอแล้วเราเก็บไว้ดูคน
ขึ้นไปใหญ่เลย
ปีที่31อะปีนั้นนะ เออใช่
เราไปตามถ่าย
พี่เต้ไม่ส่งเก็บไปดูคนเดียวอะ
ไม่มีใครได้เห็น
เพราะเขาลงไปกันหมดแล้วไง
แมง
ไม่แฟนคลับเบนไม่ใช่เหรอ
อ้าว
บ้านคู่เหรอ
ช่วย ไปหาหมอครับ
เบนเอามุมนู้นได้ไหม เอามุมนู้น
มุมนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่ถือว่าเธอ
น้องจะตากแดด
ไม่ตรงอาคารนะไม่ตรงตรงนี้
ไปทำหมอหาหมอ มืดตึ๊บ
ย้อนแสงพี่
มืดตึ๊บเลย
ต้องอยู่ฝั่ง เอาแล้วหิ้วของไงอ่ะ
เออ เอาเร็ว เร็วเร็ว
ฝากของก่อนเบนซ์มันไม่ได้เต็มที่มันไม่ได้
ไม่สวย
โพได้อะไรเลย
มันก็ยังอยู่
โอ้ตรงนี้น่าใสหน่อย
อ่ะกระดาษ เอกสาร
ไอ้นี่มันมีแต่ขยะนี่ลูก
โอ้คนโดนหมด
ไม่ถ่ายนะ แล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยไม่สวยอ่ะไม่ชอบเลย เอาไงดีอ่ะ
เอายังไงดีเอาเป็นพิงกำแพงไหม
ปิดกำแพง
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวช่วยถือตามไป มันมีขยะอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่ได้ เจ็บแล้วเนี่ย ก้อยบอกดิพี่เอ็ดบอก ได้
เดี๋ยวก่อนเป้ให้พี่บอกมาเบนยังไงก็ไม่ได้ ต้องปลดกระดุม
กลับบ้านก่อน
พี่ตอนดูไลฟ์พี่เต๋อปลดหรือเปล่า
เออมันเป็นเรื่องจริง
เออ
มันเป็นเรื่องจริงอะไรมัน
แล้วแต่งตัวแบบนี้มาเราจะมาติดได้ไง
ไม่ได้มีตรงไหน
อ้าวไหนเธอบอกว่าเธอ
1 5 ทุ่ม
ก็พรุ่งนี้เธอก็มีงานแล้ว เธอมีเวิร์กช็อปแล้วเวิร์กช็อปตามได้ไหม
ไปหาได้ป่าว
ไม่ได้
อ้าวถ้าเธอบอกว่ามีงานอ่ะ
นั่นไม่ใช่งานนี่นั่นของ
เอาหนึ่ง
พี่เต้จะได้ไปหาพี่เต้จะไปหาใครอะเวิร์กช็อปอะ
ไปหาบาส บาสไปป่ะบาสบาส
บาสไม่ไป
โอ้โหต่อไม่ไปเลยอะ
เออ
เป็ดด้วย
เอออย่าเพิ่งวิ่งเลย
แหมน้องเขารีบไป น้องเขา
จะตัดผม
น้องเบน พี่เป้มันแซวบอกว่าลอง
ลืมเอากระเป๋ามาด้วยอ่ะ โดน
ได้ไหมรองเท้าเพื่อนอ่ะ
ตายแล้วกระเป๋าก็อยู่นู่นเลยอ่ะ
อ้าวอยู่ไหน ไปเอามาแล้ววิ่งมา
เบนอย่าลืมเอาของในถุงออกนะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออแล้วพรุ่งนี้ซ้อมกี่โมงจะรู้
น่าจะ เดี๋ยวก่อน
โอ้ย5 ทุ่มพี่เขามาได้
ไม่
ทุ่มหนึ่งเหรอ
ทุ่มหนึ่ง
5 ทุ่ม
ฮะทุ่มหนึ่งพี่เบน
ทุ่มไม่ได้ ปาไม่ได้
5 ทุ่มเลยเหรอ
ก็คือ5 ทุ่มเหรอ
โอ้ได้5 ทุ่มไม่ไหว
แหม
ใช่เขา
ไม่ได้ กี่โมงก็จะมา
เดี๋ยวเหงาไง
ตีสี่
เออ
กี่โมงก็จะมาเดี๋ยว
เนี่ยพรุ่งนี้ตีสี่ที่นี่นะพรุ่งนี้ตีสี่
เบนผมยาวแล้วไปตัดผมไหมอ่ะ
น้องเบนตัดผมทรงใหม่นะวันเสาร์นะ
ผมยาว
ผมยาวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวถักเปียไง
เปียก็ต้องปกติ
ใส่เสื้อไม่ต้องใส่เสื้อเลย เอาแบบพี่ตูนบอดี้สแลมอ่ะ
เบนบอกว่าเบนคิดไว้หมดแล้วแต่ประดับมา
มันเกิดจากที่บอกจาก23ไป24ต้องมีช็อตกระชากเสื้อ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้คือป้าแพทนะ
เอ้ยไม่ใช่เรานะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรา เราก็คอยตามคนอื่นเขา อ้าวก้อยอ่ะ
ก็ลืมกระเป๋า
ไม่มันจะได้เชียร์นะ
มีหนึ่งคำที่จะใจผมว่า มุ่น
อะไรนะ อะไรนะ
มุ่นอะไร
ไม่ได้อ่ะก็ทุกอย่างใครหมกมุ่นเนี่ยไอ้เต้นะ เขาจะได้เอา present ให้หนูไง ใช่
หมกมุ่นอะไร
ชอบหมกชอบมุ่นด้วย
ไม่มี ไม่รู้จักคำนี้
อ่าน
เออไม่แปะมือเลย ไม่แปะ เอามันแปะยากอ่ะ ใช่ต้องแปะเลย
บ๊ายบายขอบคุณมากครับไว้เจอกัน
เฮ้ยบายค่ะ
จะบอกเวลาที่แน่ครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกดี
รถมีรถออก
ไม่ได้ต้องไปกลับรถ กลับไม่ได้
ตั้งแล้ว
น้องขับเองแสดงว่าเดี๋ยวเต้ลง
เพราะน้อง
รถหลัง
เดี๋ยวเต้ลง
เราก็จะโดนชน
ไปเลยไปเลยลูกข้างหลังอยู่เขาจะได้
ไปเลย ไปเถอะไปเถอะไม่ต้องถ่าย ไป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 
ไปไป ไปกลับ
เขาถ่ายด้วยนะเขายื่นออกมาถ่ายด้วยนะ